สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีรอบเตรียมจัดส่งนะคะนำตัวอย่างปากกานะคะว่าการทำปากกานะคะที่มีแบรนด์นะคะเราก็ ใส่ชื่อลงไปนะคะเป็นของขวัญสุดพิเศษเนี่ยมีเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างนะคะบางคนเอ๊ะเราสามารถที่จะทำได้ไหมบางคนไม่ทราบนะคะก็จะซื้อเป็นพวกปากกาไปเลยนะคะแต่จริงๆแล้วนะคะก็จะมีในส่วนของการทำชื่อได้ด้วยนะคะแล้วพวกนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะคะเราสามารถที่จะเลือกชื่อนะคะที่เราต้องการนะคะข้อความ keyword นะคะรวมไปถึงฟอนต์ได้ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็มีรุ่นให้เลือกค่อนข้างเยอะนะคะ rate ราคาของปากกาก็ไม่ได้สูงนะคะขึ้นอยู่กับงบที่เราตั้งไว้นะคะในการที่จะให้ของขวัญเพราะฉะนั้นนะคะ อย่างตอนนี้ก็มีความยืดหยุ่นหรือว่า ต่างๆนานาในการที่เราจะให้ของขวัญสุดพิเศษแล้วก็มีชิ้นเดียวด้วยนะคะที่สำคัญคือมีชิ้นเดียวนะคะแล้วเวลาที่เราทำเป็นของขวัญนอกจาก1ชื่อพิเศษสามารถเป็นกล่องของขวัญแล้วก็ให้เป็นของขวัญได้นะคะผู้รับรับรองนะคะ ประทับใจทุกท่านแน่ๆนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะก็จะมีรุ่นนะคะที่เตรียมนะคะช่วงนี้เป็นช่วงเข้าสู่ เทศกาลแห่งความรักนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็จะมีพวกปากกาโทนสีแดงชมพูพิงโกนะคะหรือว่าไปโทนสีเงินก็ลูกค้าชอบเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ก็จะมีทั้งตัว Cross Parker นะคะ M&G Pentel Artifact นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีเป็นตัวไหนบ้างนะคะอย่างตัวนี้ ลองดูตัวนี้กันนะคะรุ่นนี้จะค่อนข้างหายากนิดนึงนะคะเป็นตัวรุ่นพรีเมียมนะคะเขาเรียกว่าตัว IM Premium แบบ ballpoint pen ค่อนข้างที่จะดูหรูหราแล้วก็ดู High Class มากๆนะคะคือเวลาที่เขามีคำว่ารุ่นพรีเมียมนะคะมันคือการที่ตัวด้ามเนี่ยจะมีรอย texture คล้ายๆเป็นลวดลายในตัวแบบนี้นะคะอย่างตัวนี้เขาก็จะทำออกมาคล้ายๆตัวลายหนังตัวนี้เป็นตัว IM Premium สี warm เขาเรียกว่าเป็นตัว มันจะเป็นโทนขาวๆนะคะเขาก็จะเรียกว่ารุ่น IM Premium สี warm นะคะตัวนี้ก็สามารถที่จะใส่ชื่อลงไปได้นะคะตัดด้วยอะไหล่สีทองเพิ่มความหรูหราให้กับตัวด้ามค่อนข้างมากเลย ตัวนี้นะคะเป็นอะไหล่ทองทั้งหมด สำหรับตัวนี้ก็เป็นดีไซน์ทรงกดเราก็สามารถที่จะใส่ชื่อลงไปได้นะคะ ถัดมาจะเป็นปากกาตัวทรงแบน Cross นะคะตัวนี้ เป็น Cross Century นะคะ ก็จะมีโลโก้แบรนด์ของเขานะคะตรงนี้ก็มีสัญลักษณ์ USA นะคะ Cross ตัวนี้เป็นตัวด้ามสีโครมเงินนะคะก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวสียอดฮิตอีกหนึ่งสีนะคะตัวสีของตัว Cross Century เนี่ยเขาจะมีทั้งโครมเงินทั้งด้ามก็จะราคาเริ่มต้นนะคะสำหรับตัวโครมทองก็จะราคาสูงขึ้นมาตัวนี้ลูกค้าเลือกที่จะทำชื่อเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวดู เขาเลือกที่จะทำชื่อฝั่งตรงข้ามกับแหนบ เราซูมดูนิดนึง สีเงินเวลามองนะคะ เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ย ก็โลโก้ชื่อนะคะ ก็จะค่อนข้างชัด แต่คราวนี้เดี๋ยวอันนี้เราต้องซูมนิดนึงนะคะ เพราะว่ากล้องมันอาจจะตัดแสง มันก็เลยทำให้ภาพขาวขึ้นนะคะ อย่างตรงนี้เนี่ย ก็ลูกค้าเลือกที่จะทำชื่อนะคะ ตรงนี้ก็สามารถใส่ชื่อลงไปได้ จะสะท้อนเงาๆนิดนึง เห็นไหมคะ แต่ความคมชัดของการเลเซอร์นะคะ จะค่อนข้างชัดมากๆเลย ก็จะได้ประมาณนี้ สำหรับ Cross อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็น Cross Conventine นะคะ ตัวนี้เป็นตัวด้ามใหญ่ แล้วก็ราคาเริ่มต้นค่อนข้างที่จะถูกกว่านะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถที่จะได้แบรนด์ Cross ในราคาเริ่มต้นที่ไม่ถึง 1,000 บาทนะคะ ก็สามารถได้ Cross พร้อมกล่องนะคะ สินค้าทุกตัวที่เป็นแบรนด์เนมนะคะ มาพร้อมกล่องนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สามารถนำไปเป็นของขวัญได้เลย อันนี้ก็เลือกที่จะใส่ชื่อลงไป ตัวนี้เป็น Cross Conventine สีดำเงาอะไหล่สีเงินนะคะ ถัดมาตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Parker รุ่น VIP นะคะ Sonnet 07 เป็นดีไซน์ทรงกลไกแบบหมุนเช่นเดียวกันนะคะ ที่เราเห็นจะเป็นสีออก matte black นะคะ ก็เดี๋ยวนี้คนก็เริ่มนิยมที่จะซื้อเป็นตัวสี matte black เพิ่มขึ้นมานะคะ เพราะว่ามันจะเวลาที่เราจะจับเนี่ย ด้ามจะไม่ค่อยเป็นรอยนะคะ เราก็จะสวย สามารถที่จะทำชื่อนะคะ ใส่สีทองได้เลย ตัวนี้เป็น Sonnet 07 Matte Black นะคะ อะไหล่สีทองนะคะ เป็นแบบลูกลื่น ตัวถัดมาตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว IM Nickel แบบ Rollerball นะคะ สีเป็นตัวด้ามสีเงินตัดด้วยอะไหล่สีทองนะคะ ดูดีหรูหรามาก แล้วก็ราคาอยู่ที่เริ่มต้นประมาณ 1,000 บาทนะคะ ก็สามารถที่จะทำเป็นของขวัญสุดพิเศษได้เช่นเดียวกันนะคะ คือสำหรับตัวแบรนด์เนี่ย ราคาก็จะมีเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ 200-300 ขึ้นไปเลยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครมีงบประมาณเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดเป็นพวก Montblanc ก็จะเป็นราคาประมาณ 10,000 อัพนะคะ ก็ แล้วแต่ว่าของขวัญชิ้นนี้นะคะ เราจะมอบให้กับใครนะคะ แล้วเราตั้งงบประมาณสักเท่าไหร่ ตัวนี้นะคะ 2 ด้ามนี้จะเป็นตัว Parker Jotter ตัวนี้จะเป็นตัว Parker Jotter Premium นะคะ สีและลวดลายจะดูพรีเมียมเพิ่มขึ้นมา มีลายตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวสีออกเทาๆ เขาเรียกว่า Jotter Premium Tower Grey นะคะ ก็จะเพิ่มความหรูหราขึ้นมาสำหรับตัวด้ามนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเขียนชื่อแบรนด์ของเขา Parker Made in ฝรั่งเศสนะคะสำหรับตัวนี้ ถัดมาจะเป็นตัว Jotter XL นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Body Jotter เช่นเดียวกันนะคะ ดีไซน์ทรงใกล้เคียงกัน แต่ต่างกันตรงที่ว่า ตรงนี้จะเป็นตัว Jotter XL ก็คือเขาทำดีไซน์เพิ่มขึ้นมาเป็นเพิ่มขนาดไซส์นะคะJotter XL ก็คือ คอลเลกชันนี้ของเขาเนี่ยเขาเน้นมาเป็นตัวด้ามกับตัวแหนบเนี่ยสีเดียวกันสำหรับตัวนี้เป็นตัว Matte Black ก็คือด้ามสีดำทั้งด้ามแล้วก็ตัดด้วยอะไหล่สีดำสำหรับบางคนเนี่ยที่อยากได้ปากกาแล้วทำชื่อให้มันออกเป็นโทนดำเงินนะคะก็ตัวนี้จะตอบโจทย์เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัว พวก IM นะคะหรือพวกปากกาด้ามดำปกติเนี่ยมันอาจจะทำเป็นได้เป็นชื่อสีทองประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว Jotter XL เนี่ย จะทำออกมาได้เป็นชื่อสีออกเงินก็จะ สวยอีกแบบหนึ่งนะคะแล้วแต่ว่าใครอยากได้ชื่อประมาณไหนนะคะ ถัดมาเป็นตัว IM นะคะ ตัวนี้เป็นตัวด้าม IM Rollerball เมื่อกี้เราพูดสีเงินทองไปแล้ววันนี้มีตัวอย่างนะคะตัวนี้เป็นตัวด้ามสีเงินทองนะคะตัวนี้เป็นตัวสีไรบูแล้วก็ตามด้วยสีขาวนะคะตอนนี้ก็สีขาวก็เป็นอีกหนึ่งสีที่ยอดฮิตเพราะว่ามันจะดูสีสะอาดตาแล้วก็ดูเรียบหรูนะคะทำชื่อออกมาก็ได้สีออกเข้ากันดูคลาสสิกมากๆนะคะสำหรับตัวนี้ ก็จะมีหลากหลายรุ่นเลย เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของ Jotter ตัว Standard บ้างนะคะสำหรับตัวด้านบนตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Jotter Standard สีแดงนะคะช่วงนี้เข้าสู่เทศกาลแห่งความรักก็เลย มีออเดอร์สีโทนนี้ค่อนข้างเยอะนะคะจริงๆแล้วในส่วนของตัว Jotter Standard นะคะเขาทำออกมาประมาณ10กว่าสีก็สามารถเลือกได้ตามที่เราชอบนะคะการใส่ชื่อก็ทำได้ ลักษณะแบบเดียวกันเนี่ยแหละนะคะว่าเราชอบเป็นตัวยังไงอย่างอันนี้เขียนชื่ออย่างเดียวไม่มีนามสกุลตัวหนังสือก็จะได้ค่อนข้างใหญ่อ่านชัดเจนนะคะเราก็มีในส่วนของเลือกฟอนต์ตามที่เราชอบเลย ตัวถัดมาจะเป็นในส่วนของแบรนด์ Artifact นะคะสำหรับแบรนด์ Artifact เนี่ย เดี๋ยวเราดูนิดนึงเมื่อกี้ตัวหล่นนะคะแบรนด์ Artifact ก็จะมีวันนี้นะคะมีทั้งตัวนี้ในส่วนของตัวรุ่น Jetto ตัวนี้เขาเรียกว่าสีกาไฟก็จะเป็นดีไซน์ทรงกด ก็สีออกโทนดู ทันสมัยนะคะสำหรับตัวสีกาไฟเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเทรนด์อีกหนึ่งเทรนด์ก็คือมันจะเป็นสีออก ดูดำอ่อนๆเงาๆนะคะก็คือบางคนไม่อยากได้ตัวสีด้ามดำไปเลยใช่ไหมคะตัวนี้กาไฟก็สีสวยถัดมาจะเป็นตัวฮอลมาร์ดนะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัวฮอลมาร์ดสีโครมเงินก็เป็นเงินเงาๆแบบนี้เลยนะคะมีโลโก้ของ Artifact ติดอยู่ ก็ใช้งานก็เป็นดีไซน์ทรงหมุนก็สวยงาม ถัดมาเป็นตัวรุ่นสตาร์ทเริ่มต้นนะคะ ราคาย่อมเยานะคะ ประมาณเริ่ม 300 กว่าบาทสำหรับตัว Artifact Iris นะคะ มีอยู่ด้วยกัน 5 สี ตัวนี้ก็เป็นตัวด้ามสีแดงนะคะ Artifact แล้วก็เราใส่ชื่อออกไปได้ชัดเจนเลย สวยงาม อันนี้คือ การทำชื่อนะคะ แล้วแต่เราจะปรับตัวอักษรให้มันพอเหมาะกับตัวด้ามนะคะ ตัวนี้ใส่ได้ทั้งตำแหน่งชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ ก็สามารถอ่านได้ชัดเจนแบบนี้เลย ตัวถัดมานะคะก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ยอดฮิตนะคะ ตอนนี้ก็คือแบรนด์ Pentel นะคะสำหรับ Pentel ก็ วันนี้นะคะ รุ่นนี้เลยเขาเรียกว่ารุ่น จริงๆมันคือเป็นตัว ลักษณะเป็นปากกาแบบหมึกเจลนะคะ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยทรง slim ถ้าเกิดใครชอบปากกาทรงผอมด้าม slim นะคะ ต้องแนะนำรุ่นนี้เลย เขาจะมีเป็นสีออกเงินกาไฟนะคะ แล้วก็สี pink gold นะคะ ตัวนี้เป็นตัวสี pink gold ก็คือเป็น pink gold ทั้งด้าม แล้วก็อะไหล่เงามากๆนะคะ เวลาที่เราใส่ชื่อลงไปก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน จริงๆแล้วสีนี้นะคะ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าลักษณะตอนนี้นะคะ เมืองนอกเนี่ยบางทีเนี่ยสีทองเนี่ยเขาจะมีเรียกเป็นตัว yellow นะคะ yellow ใช่ไหมคะ yellow gold แต่เดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มฮิตเป็น pink gold เพิ่มขึ้นมานะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ ตัวนี้เป็นตัวหมึกเจลไซส์ slim นะคะของ Pentel เวลาที่เราใช้งานเราก็เปิดปอกแบบนี้นะคะ ด้านในก็เป็นหมึกเจล สามารถเปลี่ยนหมึกได้ราคาหมึกเจลของ Pentel ค่อนข้างถูกนะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัวลักษณะปากกาโลหะ อันนี้จะเป็นดูทรงผู้ใหญ่นิดนึงนะคะ ใช้ปากกาหมึกเจลเช่นเดียวกันสีคลาสสิกก็คือเงินทั้งด้าม เขียนชื่อแบรนด์ Pentel นะคะ ประมาณนี้ ก็เปิดปอกมาใช้ลักษณะหมึกเดียวกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้ ก็ขึ้นอยู่กับใครชอบดีไซน์ทรงแบบไหน อันนี้ก็ใส่ชื่อได้นะคะ ชื่อยาว ตัวถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของ Pentel เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็น Pentel Alloy ลักษณะของจุดเด่นของตัวด้ามนี้ก็คือด้ามทรงใหญ่ บางคนชอบปากกาด้ามใหญ่ น้ำหนักเบาทรงใหญ่นะคะ แล้วก็ราคาถูกนะคะ ก็ 300 กว่าบาทนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ มีให้เลือกอยู่ประมาณ 6 สี ก็สวยงาม ใช้เป็นหมึกเจลเช่นเดียวกัน แถมมาในด้ามเนี่ยเป็นตัวหมึกสีดำนะคะ เราสามารถที่จะซื้อหมึกน้ำเงินเปลี่ยนได้ ตัวนี้ก็มีให้ดูวันนี้นะคะ มี 3 สี จะมีในส่วนของตัวนี้เป็นเทาดำนะคะ ก็จะเป็นสีออกดำแบบสไตล์วัยรุ่นนะคะ อย่างนี้ ตัวนี้เป็นตัวสีพิงค์ชมพูนะคะ แล้วก็เป็นตัวด้ามสีทอง เดี๋ยวเรามีตัวอย่างอีกด้ามนึงตรงนี้ สี pink gold นะคะ เผื่อใครชอบ ตัวนี้เป็นตัวด้ามสี pink gold pink gold กับชมพูก็จะแตกต่างกันนะคะ เห็นไหม pink ชมพูก็จะดูแบบ หวานแหววเลยนะคะ pink gold ก็จะดูหรูขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง อันนี้แล้วแต่คนชอบนะคะ เวลาทำชื่อเนื่องจากเป็นเนื้ออลลอยนะคะเวลาใส่ชื่อลงมาจะได้สีออกโทนขาวแบบนี้ก็สวยงามเลยนะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะตัวอย่างที่ธิดานำมาฝากกันนะคะก็จะมีหลายรุ่นมากๆนะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครนะคะมีรุ่นที่ถูกใจหรือยังไม่ถูกใจนะคะก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะคะตอนนี้เรามีตัวอย่างผลงานอยู่ค่อนข้างหลายร้อยคลิปมากเลยนะคะลองเลือกรับชมกันได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบตัวปากกานะคะก็สามารถอย่าลืมนะคะกดติดตามกด Subscribe กันได้นะคะที่ YouTube ช่อง penbrandname สำหรับ Facebook นะคะปากกาแบรนด์เนมแล้วก็ IG นะคะ penbrandname นะคะก็กดติดตามกันได้นะคะปากกานะคะเรามีทุกแบรนด์นะคะที่เป็นแบรนด์เนมนะคะเราก็สามารถที่จะ ตัวนี้นะคะถ้าเกิดสนใจนะคะที่จะทำชื่อนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายก็สามารถที่จะสั่งได้นะคะราคาเริ่มต้นตั้งแต่1ชิ้นขึ้นไปสำหรับลูกค้าองค์กรนะคะก็ทักกันเข้ามาได้นะคะไม่มีจำนวนขั้นต่ำเช่นเดียวกันนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะธิดาแล้วก็ทีมงานต้องขอขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ